อันไหนถูกสุด
อันนี้ถูก20 บาท
เฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
โอ้โหเล่นซะใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์ด้วย20 บาทเฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ หลายครอบครัวให้ภรรยาเป็นคนดูแลเรื่องเงินพี่บอยเป็นหนึ่งในนั้นไหม
พี่ไม่ต้องถาม เรื่องในบ้านปากดีนะเราเนี่ย ปากต่อปาก
ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะโอ้โหต้องบอกเลยวันนี้นะคะอยู่กับรายการปากต่อปากทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 จ้ารายการแกะกล่องใหม่นะจ๊ะกับซานิซึ่งการที่ใช้ปากที่ว่านี้นะคะการใช้ปากที่ว่านี้นะก็คือการที่เหล่าซุปตาเนี่ยเขาจะมาเล่าถึงพิกัดร้านถูกแนะนำร้านดีร้านเด็ดและที่สำคัญโอ้โหเล่าเรื่องลับๆที่แบบฟังแล้ว ขนลุกไปทั้งตัวได้ข่าวว่าทีมงานบอกว่าเฮ้ยเปิดเทปแรกคือผู้ชายซึ่งแบบ แม่คันมากหล่อรวย เป็นดาราแถวหน้า ลุงจ๋า
เอาอะไร
ลุงอย่าเพิ่งส่งเสียงได้ไหมลุง
เอาแกบเอาดินเอาปุ๋ยอะไรไหมล่ะ
แกบยังไม่หิวลุง จ้า จ้าแล้วก็แขกรับเชิญของเราคุณลุงออกไปก่อนค่ะ
ออกไปอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนี่พี่บอยปะเนี่ย
บอยพิษณุไง
พี่บอยหนูมาถ่ายรายการพี่บอยออกไปก่อน
เหรอ
thank you พี่
ไอ้นี่แขกเทปแรก
เฮ้ย
หล่อรวย
วางเอาไปวางก่อน
โอ้ยก็นึกว่าจะสนใจแกบตายแล้วนี่
ทีมงานที่บอกว่าแขกรับเชิญหล่อรวยและเป็นดาราแถวหน้า เป๊ะทุกอันนะ
ก็แถวหน้าสิเพราะอยู่แถวหลังก็ถูกบัง
ไม่ใช่อยู่แถวหน้าเพราะว่าเวลาที่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นอายุที่ไปอยู่แถวหน้าเลยคือเขาให้ฉีดก่อนเลย60ไปแล้ว
นี่
นะคะอ้าวต้อนรับเลยพี่บอยพิษณุค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วทำไมไม่ใส่แมส
เฮ้ยใส่แมสก่อน
ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ควรจะต้องดูแลตัวเองใส่แมสล้างมือปกติ
ถูกต้องพี่บอยใช้ปากในเรื่องอะไรเก่งที่สุด
ก็คุยกับเมียละหนึ่ง เรื่องที่สองคือต่อราคาสมัยก่อนนะต่อเก่งมากตอนที่เราไม่มีชื่อเสียงอะมีเทคนิคนะต่อเขาไม่ให้ปุ๊บทำเป็นแกล้งเดินออกร้านไม่เอา เดี๋ยวเขาก็น้องมาเอามาเอามาเอาอะไรอย่างงี้
แต่ตอนนี้เราเกรงใจเนาะ
เราเกรงใจโอเคเราอาจจะเริ่มมีตังบ้างแล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคกับราคานั้นเราก็จะไม่ต่อเขามากเว้ยถือว่าช่วยๆกันไป
ไม่แต่วันนี้เดี๋ยวคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมเรามาเปิดกันที่ร้านดอกไม้ร้านต้นไม้กันวะเพราะพี่บอยชอบต้นไม้
ไม่ใช่พี่รับงานแถวนี้ช่วงโควิดไม่มีงานก็มารดน้ำต้นไม้สิ
อ๋อไอ้ที่ขนนี่คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เอานี่ขายแกบอยู่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตรงนี้เรียกว่าตลาดต้นไม้เลียบทางด่วน
พาไปหน่อยพาไปหน่อยอยากรู้ว่าถ้าแบบเรามีเงิน20 บาทเนี่ยได้อะไร
20 บาทได้มีต้นไม้เริ่มต้นที่20 บาท
พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
เฮ้ยนะบอย
นี่เดี๋ยวจะมาบอกให้
ต้นนี้สวยอ่ะแพงปะ
อันนี้ต้นหงอนไก่ต้นนี้เนี่ยคือสีสันมันจะสวยงามมากนะและต้นนี้ไม่แพงต้นนี้20 บาทมันมีต้นไม้หลากหลายมีทั้งไม้ดอกไม้ใบ พี่เป็นคนชอบไม้ใบชอบเขียวๆชอบสีน้ำตาลอย่างยางนาอินเดียอย่างเงี้ยชอบเคยอยู่ดีๆช่วงโควิดเว้ยก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นก็เห็นคนมันเล่นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่ากำลังเป็นที่นิยมและราคาสูงมาก
ไอ้พลูปะ
พลูด่าง
โอ้โห
ไอ้พลูด่างสองสี
แต่ก่อนน่ะเขาไว้ในห้องน้ำไม่แพงเลยนะ
ใช่แต่อันนั้นตัวเป็นพลูด่างธรรมดา
แล้วอันนี้คือพลูด่างอะไร
อันนี้มันคือมอนสเตอร่า
พี่บอยแต่หนูอยากเห็นที่บอกว่าเป็นพลูด่างพันแพงๆ
ต้นแพงๆอีกร้านหนึ่ง
โอเคไปดู
เดี๋ยวจะพาไปอันนี้ร้านประจำพี่ มานี่คือร้านประจำพี่ที่พี่จะมาซื้อมอนสเตอร่าด่าง
ร้านกอย่า
ร้านกอย่าคือต้นพวกนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นหลักพันและหลักหมื่นทั้งนั้นเลยเว้ยนี้
ฮะ ราคาประมาณเท่าไหร่
จบเลย ต้นนี้ให้ทายเท่าไหร่จ๊ะ
15,000ได้ไหม
ฮะ
15,000ได้ป่าวะพี่
ต้นนี้ 35,000
ท้ายรายการเรามีแจกนะ
ไอ้ ใครเอาเงินแกมาแจกเหรอ
เรามีหลัก50แจกหงอนไก่2ต้นจ้ะ เฮ้ย 35,000
ไม่เพราะต้นนี้มันโตยากแล้วมันโตช้าและยิ่งถ้าเราไปเจอใบที่มันเป็นแบบออกเป็นสองสีอย่างชัดเจนเนี่ยราคาจะสูงก็
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่ามันมีค่าทางใจหนูบอกงี้เลย
มีค่าทางใจ
ถูกอย่างร้านนี้เขามีของถูกเหมือนกันอันไหนถูกสุด
อันนี้ถูก ราคาสบายกระเป๋าหน่อยมันก็จะมีแบบต้นแบบน่ารักน่ารักเนี่ยพุทธสุประโชคอย่างเงี้ย20
อันนี้อะไร
บาท
เฮ้ย พูดจริงปะเนี่ย
โอ้โหเล่นซะใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์ด้วย20 บาทเฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดเลย
เรามีคอนเซปต์ไงว่าแบบ เรามาหาของดีของถูกเราก็อยากจะให้ของถูกคุณผู้ชม
คืออย่างนี้ แต่ว่าหนูอยากให้แบบมีสีสันหน่อยช่วงนี้แบบว่าหลายๆคนแบบว่าเหี่ยวไปกับโควิด
อันนี้ดีความหมายดีเราเหมือนมอบให้กับคนรัก
โอเค
เป็นกุหลาบไหม
อันนี้
นี่เรามอบให้กับคุณผู้ชมนะเป็นการมอบความรักให้กับรายการของเรา
ถูกเดี๋ยวจะมีคำถามท้ายรายการเพราะฉะนั้นฟังเรื่องราวของพี่บอยดีๆแล้วเกิดใครตอบถูกนะคะต้นนี้เป็นของคุณทันทีคือจะบอกว่าวันนี้นะมีเรื่องที่ต้องคุยกับพี่บอยอีกเยอะเลยแต่ว่าพี่บอยแนะนำหน่อยว่าแถวนี้มีร้านอะไรน่ารักน่ารักไหม
มีร้านกาแฟร้านหนึ่งถูกมาก
เฮ้ย
แก้วเท่านี้
หูยสุดยอดไป ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่ากาแฟถ้ำมอง
ฮันน่าเฮ้ยไม่ได้ดิ
ถ้ำมอง
ฮันน่าฮันน่า
ถ้ำมองนะ เคยมีเหตุการณ์หนึ่ง
เหมือนเราอึดอัดเหมือนกันนะ
อึดอัดเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ได้อึดอัดไรไปเวนิสคุณเมียเขาไปเจอเสื้อดูนานมากเลยครึ่งชั่วโมงแล้วนี้สุดท้ายเดินออกนอกร้านเดินชมไปประมาณ15 นาทีโอเคเอาตัวนั้นก็ได้กูต้องเดินกลับมาซื้อ
ปากต่อปาก
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส CK AMPM ขนมซูเฟร่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
มาเข้ามานี่กาแฟถ้ำนี้
โอ้เฮ้ย
เป็นไง
แล้วบอยมีหินยอกหินง้อยด้วย
หินยอกงอกหินย้อย
เฮ้ยร้านนี้พี่บอยมาบ่อยไหม
ก็มาอยู่ก่อนหน้านี้แต่เมื่อก่อนมันไม่มีแอร์นี่ใช่ไหม
มีค่ะ แต่ไม่ได้เปิดให้พี่ค่ะ
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้แรงมากเลย
เขาคือเขาอยู่ที่ลูกค้าด้วย
คือตอนนี้ก็คนเคารพทั้งวงการแหละแม้กระทั่งแม่ค้าขายกาแฟ
โอเคเอาจัดแบบที่เห็นบอกว่ามีแก้วบึ้มบึ้มแก้วบึ้มขนาดไหนพี่ยังไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวดูกันให้เขาทำไปก่อนเดี๋ยวเห็น
โอเค โอเค
ไปนี้
ไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะ
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจะกลับมา มาแล้วจ้า
โอ้ยโอ้โห
มาแล้วแก้วใหญ่บึ้มมาก
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแก้วใหญ่ขนาดนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยพี่บอย
ให้ทาย
85 บาทอะ
35 บาท
โทษนะโทษนะเขาว่างเหรอ
นะเขาน่าจะว่าง
คือมาขายเล่นๆอะไรเงี้ย
สั่งอะไรนะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่โซดาก็อาจจะใช้ลิ้นจี่ปลอมเฮ้ย
yes เฮ้ย ถ้าพี่เขามาไม่ต้องเปิดแอร์เลย
<laughs> เขาแกล้งผมตลอดอยู่แล้วไม่เปิดแอร์
เฮ้ยสดชื่นถ้าจะมาที่เนี่ยต้องเข้าซอยอะไรเดินทางยังไง
อันเนี้ยมันเรียกว่าตลาดต้นไม้เลียบทางด่วนแล้วก็ชื่อว่าซอยอะไรนะ
ซอยถี่ซอยยิกยิก
นี่ไม่ใช่ ซอยประดิษฐ์มนูธรรม
ขอโทษนะใครอ่ะ
ฮะ แม่ค้าที่ไม่เปิดแอร์ให้พี่อะไร
อ๋อ
ประดิษฐ์มนูธรรม27
เนี่ยหนูอยากถามตั้งนานแล้วคือการที่แบบมีภรรยาเป็นต่างชาติเวลาทะเลาะกันเปิดก่อนสิ เวลาทะเลาะพี่เคยทะเลาะแบบแรงแล้วมันคุยกันรู้เรื่องเหรอวะ
ก็ไม่คุยก็เดินหนีไง
ถ้าหนูเนี่ยมีสามีต่างชาตินะหนูจะไม่ทะเลาะเลย
ทำไม
กูขี้เกียจเปิดดิก
<laughs>
แต่ว่าก็อยู่กันได้เพราะว่าที่จริงค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน
อยู่กันได้ ใช่
แต่อย่างนี้หนูต้องถามนี้หลายครอบครัวที่ให้ภรรยาเป็นคนดูแลเรื่องเงินพี่บอยเป็นหนึ่งในนั้นไหม
พี่ไม่แต่พี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่า
คือพี่มีคุณแม่มีหลานมีภรรยาต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ก็เปิดบริษัทด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าแยกกระเป๋ากันแต่ก็ดูแลคนทางบ้านพี่จะเป็นลักษณะนี้
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ อ่า เวลาแยกกระเป๋าเนี่ยคือพี่บอยก็ให้เงินเดือนเมียเนี่ยตามปกติแหละถูกไหมแบบเป็นค่าใช้จ่ายของเขา
ก็บางทีก็ไม่ต้องถาม เรื่องในบ้าน
โทษครับ
ปากดีนะเราเนี่ย ปากต่อปาก
อ่ะแต่อย่างนี้คือหลังจากแต่งงานอ่ะจริงไหมที่บอกว่าโหหลายคนบอกพี่บอยรับงานแบบบ้าคลั่งมากพิธีกรเล่นละคร ทำออนไลน์
รายการส่วนตัวแบดบอยอะไรเงี้ยทำหมด
ทุกอย่าง ใช่
เพราะว่าด้วยความที่เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็ คิดไปในอนาคตว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเบบีเราก็ต้องมีเงินดูแลเขา
มีวางแผนไหมว่าเฮ้ยเราต้องช่วงนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาพุ่งตรงนะพี่พยายามมาเกือบปีนึงแล้วยังไม่มาสักทีแล้วก็พี่ก็ถามว่ามันกดดันไหมตัวพี่ไม่กดดันเลย
แต่เขาอะ
เขามีความกดดัน
จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกดดันถ้าเขาจะมาเดี๋ยวเขาจะมาเองคือของแบบนี้แปลกนะ
ใช่ ใช่ขอเถอะมาสักทีเถอะ
เคยคิดไหมว่าดวงเราอะจะได้ภรรยาต่างชาติ
ไปคิดอะไรล่ะพูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเจอฝรั่งยังเดินหนีเลยอ่ะจะคิดว่าจะมีแฟนไม่เคย
ไม่กล้าคุยถูกป่ะแล้วตอนจีบอะ พี่จีบยังไงอะ
เผอิญว่าตอนที่เราคุยกันเราก็มีการใช้ภาษาอังกฤษแบบเบสิกและคำไหนที่เราไม่รู้เราก็เปิด Google ดูนู่นนี่นั่นความเข้าใจกันมันเกิดขึ้นไงมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แล้วที่จริงต้องบอกว่าต่างชาติเนี่ยเขาชัดเจนด้วยเรื่องที่แบบว่าสมมติว่ายูชอบยูบอกมาเลยมันจะได้จบไปเลยความสัมพันธ์มันจะได้ชัดเจน
เนี่ยแหละไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าดีตรงที่แบบว่าพอมีปัญหาอะไรกันนะคุยไปแล้วก็จบไปเลย
ทุกวันนี้ทำงานทำงานทำงานเนี่ยอยากรู้นะไอ้เงินทั้งหมดหรืออะไรเงี้ยเวลาใช้เวลาช็อปเนี่ยอยากรู้ว่าใครแบบช็อปเต็มที่ที่สุด คือแบบจ่ายแบบไม่คิดอะแบบกูไม่คิดกูไม่คิด
<laughs> จะถามว่าไม่คิดเลยมันก็มีคิดนิดนึงนะแต่เป็นคนจ่ายง่ายกว่าเมียเขาเป็นคน คิดก่อนซื้ออะ
ทำไมเราพูดดีอะกลัวเขา Google Translate เหรอ
ใช่เคยมีเหตุการณ์หนึ่งพี่เดี๋ยวโอ้โหเวียนหัวมากเลยไปเที่ยวเวนิส
เอาจริงนะพูดจริงๆนะเหมือนเราอึดอัดเหมือนกันนะ
อึดอัดเหมือนกัน ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นแหละ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ก็ไม่ได้โมโหอะไรวันนั้นน่ะ
ไม่ได้อึดอัดเนาะ
ไม่ได้อึดอัดอะไรไปเวนิสไปเที่ยวกันแล้วเวลามันน้อยอ่ะก็นั่งเรือจากเวนิสเนี่ยไปอีกเกาะหนึ่งเกาะนั้นมันก็สวยมากเลยเป็นตึกแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะแล้วก็มีที่ช้อปปิ้งเราก็เดินสองคนผัวเมียเดิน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 ไปแล้วไปเจอร้านหนึ่งคุณเมียเขาไปเจอเสื้อตัวหนึ่งก็ดูอยู่นั่นน่ะดูนานมากเลยครึ่งชั่วโมงแล้วนี้เอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดี
ฮะ วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
สุดท้ายเดินออกนอกร้านแล้วก็เดินชมไปประมาณ15นาทีโอเคเอาตัวนั้นก็ได้กูต้องเดินกลับมาซื้อ นี้ สุดท้ายกูได้เที่ยวเสี้ยวหนึ่งของเกาะ
เพราะว่าต้องวนกลับไป
ต้องไปวนกลับไปอีกและล่าสุดไปร้านกระเป๋าอยู่ร้านหนึ่งนี้
เราอึดอัดแหละ
ใช่เนี่ยเหมือนเมาส์เมียจริงนะปีที่แล้วไปดูมาแล้วนะ 2,000 บาท
เดี๋ยวนะนี่แค่อันนี้ข้ามปีเลยเหรอ
ข้ามปี ไปดูปีที่แล้วราคาเต็ม 2,000 บาทไม่กี่วันมาเนี้ยไปเห็นอีกลดเหลือ700นาง happy ซื้อกลับบ้านมา700 บาท
อยากได้มาปีนึงนะ สุดนะพี่บอย
ใช่แล้ว
อยู่ได้เมียดีมากนะ
ใช่ก็ถือว่าโชคดีที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้บ้าของแบรนด์เนมแต่เป็นคนที่แบบว่าอยากให้
โอ้ ไม่แต่หนูจะบอกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ในการที่แบบมีภรรยาคนนี้เพราะเหมือนแบบเขาทำให้เรารู้จักว่าว่ะเวลาเขาจะซื้อเขาก็คิดเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเราก็ต้องคิด
คิดตอนนี้คิด
ถูกไหมเอาจริงๆเห็นพี่บอยมานานพี่บอยเป็นพี่ที่เคารพเลยแล้วก็เอาจริงนะชีวิตตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะว่าพี่บอยพี่ตุ้ยคอยสอน
คือสอนการใช้ชีวิตอันนี้พูดจริงๆนะพูดจริงๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ฟังเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งที่เราที่เป็นน้องอ่ะไม่ค่อยกล้าถามหรอกในเรื่องของภรรยาหรือการใช้ชีวิตคู่
น่ารักมาก อืม แต่ก็ทีมงานก็อยากรู้อ่ะก็เลยต้องทำตามทีมงานนะเนาะ
ที่จริงมีหลายเรื่องมากที่อยากถามพี่บอยเรื่องการดูแลตัวเองแต่เอาจริงๆจะไม่ได้เอาพี่มาเป็นแขกนะ
อ้าว
เพราะมีอีกคนนึงที่หนูเกริ่นไว้ว่าหล่อ รวยเป็นดาราแถวหน้า
เออ เออ
นี่เขารออยู่นะ
อ้าวตกลงไม่ใช่ผมละ
ไม่ใช่
อ้าวตายแล้วนี่มารายการอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
งงไปหมด
คนนี้พอเดาได้ไหม มีความเพลย์บอยนิดๆชอบทำสวน
โอ้ยรู้เลย
มีคนเดียวบอกเลยมีคนเดียว
พี่โน่
วันนี้ขอบคุณพี่บอยด้วยคร
ขอบคุณมากขอบคุณนี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะได้เจอหนุ่มหล่ออีกคนค่ะพี่นีโน่เมธานีค่ะการช็อปต้นไม้ของพี่โน่เนี่ยที่แพงที่สุดจ่ายเยอะที่สุดประมาณเท่าไหร่
ครับ
2-3 แสนก็เคยซื้อ
ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เอาล่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะแขกรับเชิญที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่าเรารอเขาเนี่ยไม่ใช่คุณบอยพิษณุนะคะแต่เป็นพี่โน่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออย่างนี้
ฮะ
จะเรียกพ่อก็ไม่ได้ต้องเรียกพี่เพราะหนุ่มเหลือเกินพี่โน่หนูถามก่อนพี่โน่เดินตลาดต้นไม้บ่อยไหม
ก็ถ้าซื้อต้นไม้ก็2 สัปดาห์อะไรเงี้ยจะไปเดินเล่นทิ้ง
ตลอดแล้วทำเองด้วย
ตลอด ทำเองด้วย
คือมีคนถึงขั้นแบบว่าให้ไปแบบเฮ้ยจัดสวนให้หน่อยสิอย่างนี้เลยไหม
มีหลายคน
แต่หนูถามได้ไหมแบบพี่โน่ต้องไปเรียนไหมถึงจะรู้ว่าเราต้องปลูกยังไงแบบไหน
เอาเป็นว่าเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ต้นไม้แต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
การปลูกต้นไม้มันมี2 อย่างคือปลูกแล้วสวยเลย แต่เมื่อมันโตมันขยายพันธุ์หรือมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทรงมันจะเปลี่ยนแต่ถ้าใช้เวลาแล้วรอให้มันสวยมันก็จะต้องวางให้ดีว่าเราจะวางต้นไม้แบบไหนแบบนี้ไม่เปลือง
การช็อปต้นไม้ของพี่โน่เนี่ยที่แพงที่สุดจ่ายเยอะที่สุดประมาณเท่าไหร่
2-3 แสนก็เคยซื้อ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งมันล้อมมันมีการดูแลมันมีแบบ
กว่าเขาจะโตกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อันนั้น อันนั้นเคยอันนั้นเคย
ค่ะคนที่ดูแลต้นไม้คนที่ชอบต้นไม้มันมาควบคู่กับเรื่องของแดดอย่างเงี้ยอย่างมาเดินตลาดต้นไม้เงี้ยถ้าตอนเช้าไม่เป็นไรหรอกแต่การเลือกต้นไม้มันต้องพิถีพิถัน
อืม อืม
เลือกบางคนลามบ่ายไปเลย
อ่ะ
แดดร้อนแน่นอนแต่ว่าพี่โน่เอาจริงๆนะหนูทำงานกับพี่โน่อะ คือยังหล่อตลอดกาล
นานแล้ว คืออย่าบอกว่าหล่อตลอดกาลแต่นี้มันทุกคนอ่ะมันเป็นไปตามวัยแต่ทำยังไงให้วัยของเรามันสมวัยที่สุดคือจริงๆแล้วมันมีอยู่
ค่ะ
2-3 อย่างก็อย่างที่บอกคือนอน
ค่ะ
นะกินแต่กินอย่างเดียวไม่พอเพราะเราเคยทำสวนตากแดดทำนู่นทำนี่แล้วคิดว่าไอ้การกินเนี่ยมันพอการนอนมันพอมันไม่พอมันพัง
ค่ะ
คือตอนที่พังเนี่ยนะริ้วรอยต่างๆหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางนะครับหรือแม้ที่มันจะขึ้นตรงนี้หมดเลย เคยโดนทักเลยว่าทำไมตัวจริงไม่หล่อคือปกติเนี่ยเราแต่งหน้าทำผมแต่งตัวมันมีคนทำให้เวลาออกอากาศมันก็ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหน้าสดเป็นยังไงไง
คือเขาไม่ได้เห็นตอนที่เราล้างหน้ามาเลยล้นๆ
คือเขาเห็นเราหล่อ
ใช่
เขาเห็นเราหล่อเพราะมันปิดปกปิดได้หมดแต่ถึงเวลาจริงๆพอหน้าสดไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ทำผมเขาทักงั้นจริงๆ
ค่ะ อืม
เราก็กลับมาดูตัวเองว่าเอ๊ะต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะคราวนี้ก็สรรมาเลยก็ไม่ตอบโจทย์สักอันหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเราก็เฮ้ยเปิ้ลตอนคลอดลูกเปิ้ลผิวกร้านมากเลยรูขุมขนทุกอย่างหมดเปิ้ลไปทำอะไรมากับผิว
อืม
เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลใช้ไทรลาจีน่าเราก็บอกว่าไทรลาจีน่าคืออะไรซื้อได้ที่ไหนเราอ่ะเป็นคนเมื่อก่อนไม่เชื่อเรื่องของในโทรทัศน์เลยมีความรู้สึกเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปแต่สมัยนั้นนะก่อนพี่ชายเปิ้ลบอกว่าเขาทำมา
ค่ะ อืมอืมอืม
8-9 ปีแล้วพี่เปิ้ลก็ไม่น่าโกหกเพราะเปิ้ลเรียกพี่ว่าพ่อ
ค่ะ
เอาวะก็โทรไป1577สิ่งที่พี่ได้มาก็คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อืม
เฮ้ย
มันเข้มข้นอืม
มันเข้มข้นกลัวมันเหนอะแตะมาปุ๊บก็ทาหน้าใช้อย่างเงี้ยพี่ใช้มือแตะแล้วควักแล้วก็ป้ายทั่วทั้งหน้าเลยเพราะว่าเป็นเซรั่มกระปุกเดียวที่ไม่มีแยกกลางวันกลางคืนหรือว่าใต้ตาอะไร
ค่ะ คืออันเดียวโปะจบ
กระโปะจบเลยเช้าทีหนึ่งกลางคืนก่อนนอนทีหนึ่งเรามีความรู้สึกได้เลยว่าจับหน้าเราชุ่มชื่น
โอ้ ค่ะ อืม
ตื่นเช้ามาก็ยังมีความรู้สึกชุ่มฉ่ำใช้ไปได้2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าประจำทักบอกพี่โน่ไปทำอะไรมาเนี่ยผิวเนี่ย รองพื้นง่ายมาก
อืม
แล้วรูขุมขนกระชับขึ้นเราก็เอ๊ะ2 อาทิตย์มันเร็วไปไหมเราใช้บางตัวนี่แพงๆกระปุกเป็นหมื่นใช้มา2 เดือนยังไม่มีใครทักไม่มีใครถามอะไรเราเลย
ค่ะ
ส่งไปให้เพื่อนตรวจเลยที่แลบว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดมีอะไรไหมเพราะว่ากลัวมันเร็วมาก2 อาทิตย์เพื่อนส่งกลับมาเอาที่ตรวจเลสที่ตรวจมาแล้วบอกใช้ไปได้เลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวใช้ไปประมาณ2กระปุกหน่อยๆเท่านั้นเชื่อผมเลยนะครับสิ่งที่ผมพูดไว้ตอนต้นหน้าผากใต้ตาล่องปากล่องคางนะครับแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แลดูทุกอย่างที่เป็นปัญหาแลดูจางลงหมด
อืม
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมขออนุญาตห้ามพูดหยุดหายใจกันพักหนึ่งจะเปิดหน้าให้ดู
ได้เลยค่ะ
นี่คือหน้า
โอ้โห หนูได้ยินชื่อของแบรนด์นี้มาตลอด แต่ว่ามันแพงไหม
คือถ้าเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศ
ค่ะ
ถูกมาก
อืม
แต่ถ้าระดับมาตรฐานของครีมชั้นนำในประเทศไทยแล้วราคาใกล้เคียงกันแต่วันนี้มาประเดิมรายการนี้เพราะรายการนี้เป็น
เทปแรก
เทปแรกเลย
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดให้หนักๆเงินไม่พร้อมไม่เป็นไรมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายแต่สิ่งสำคัญคือเตรียมตัวกด
อืม ค่ะ
1577 เพื่อมาจองสิทธิ์เอาไว้
โอเคอย่างนั้นหนูขอโปรโมชั่นวันนี้เลยค่ะ
200 สายเท่านั้นที่โทรเข้ามาที่ 1577 หรือ Line ของเรานะครับ @ไตรลาจีน่าซื้อ 1 ผมจะแถมให้อีก 1 แถมเซรั่มพกพาอีก 2 หน้ากากผ้าอีก
โอ้
1 5 ชิ้น
โอ้
นะครับ 7,800 บาท
ค่ะ
คุณจ่ายเพียง 2,900 บาท
เฮ้ย
โปรเนี้ยนะครับแฟนๆไตรลาจีน่ารู้ดีว่าเป็นโปรเซรั่มล้วน
อืม
เป็นโปรที่คุ้มค่าถ้าคนชอบเซรั่มต้องรีบโทรนะครับผมพูดอยู่เนี่ยผมไม่ได้รวยขึ้นจากการมาพูดเรื่องไตรลาจีน่า
ค่ะ
แต่ที่ผมพูดเพราะผมเชื่อใจและผมมั่นใจผมใช้จริงและมันดีจริงผมเลยมาบอกต่อ
ค่ะเพราะเอางี้นะหนูงี้เทปเนี้ยเทปแรกเอาแบบปังๆเลยได้ไหม200สายหนูว่ามันไม่พอ
คือจริงๆอันนี้พี่เอาของส่วนตัวให้ละกันเพราะว่าถ้าโปรจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือเขาจำกัดแต่ละพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาจะต้องไปขายในจำนวนที่เขาถูกระบุมา
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้อันนี้พี่ขอส่วนของพี่ไปแล้วกันอ่ะวันนี้มาประเดิมเทปแรก
ค่ะ
เอาอย่างนี้ผมให้โควต้าส่วนตัวผมไปเลยอีก50 สาย
วู้
โควต้าส่วนตัวจริงๆนะ
ค่ะ
สำหรับแฟนๆรายการนี้โดยเฉพาะนะครับโทรไปที่1577ไลน์นะครับเท่ากับ250
ค่ะ
สายซื้อ1แถม1แถมพกพา2แถมหน้ากากผ้า1 5 ชิ้นนี่ 2,900 บาทไม่ต้องเป็นห่วงว่าใช้ได้นานไหมถ้าคุณเป็นคนใช้แบบปกติทาแบบปกติใช้ได้3 เดือนเฉลี่ยมาให้แล้วตกวันละ30 กว่าบาทเท่านั้นเช้า10 กว่าบาทเย็น10 กว่าบาทโทรมาที่1577ด่วนนะครับผมคิดว่า250 สายแป๊บเดียวหมดไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวดูคนอื่นที่ใช้ทราจีน่าพี่หมูดีโลกแก่กับผมเกือบ10 ปีคุณปานธนพรคุณปุ้ยพิมลวัน
ค่ะ ค่ะ
คุณเจนนิเฟอร์คิมอย่างเงี้ยทุกคนหน้าดีเวลาเจอเขาข้างนอกขอดูผิวเขาสดๆเลยก็ได้ทุกคนถ้าต้องใช้จริง
ค่ะ อืม
ไม่ใช้จริงเนี่ยเขาไม่ให้มานั่งพูดกันแบบนี้
ค่ะ
นะครับวันนี้โทรให้ทันรีบกดมาที่1577นะครับเพื่อบอกจองสิทธิ์ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้ามีปัจจัยมีเงินก็
จ่ายไปเลย
สั่งซื้อไปเลยซื้อ1แถม1แถมพกพา2แถมหน้ากากผ้า1 5 ชิ้นนี่ 7,800 บาทคุณจ่ายเพียง 2,900 บาทโทรมาตอนนี้ที่1577 ใกล้หมดแล้วเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนส่งฟรีรูดบัตรได้โทรมาที่1577กับไทรลาจีน่าบอกโปรนีโน่ครับ
ค่ะอยากดูดีสมวัยแบบพี่โน่นะคะต้องดูแลตัวเองด้วยไทรลาจีน่านะคะวันนี้ขอบคุณพี่โน่ด้วยนะคะ
ขอบคุณตอนนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับโทรมาเลยครับ
สัปดาห์หน้านะคะเราจะไปปากต่อปากกับดาราที่ไหนนะคะก็ติดตามได้เลยค่ะวันเสาร์ 8 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะและอย่าลืมดูย้อนหลังได้ใน MyChannelOfficial ค่ะวันนี้แม่ลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ จริงไหมที่คุณบอยพิษณุ
เออ ครับ
กลัวเมีย
เคลียร์ตรงนี้เลยไม่ต้องมาถามผมอีกแล้ว กลัว <laughs>